รู้ไว้ใช่ว่า ประชาคมอาเซียน Quiz รัฐบาลประเทศใดกำลังจะออกกฎหมายเพิ่มเกณฑ์อายุขั้นต่ำที่สามารถดื่มสุราได้ และจะจัดเก็บภาษีเครื่องดื่มแอลกอฮอล์เพิ่มอีกด้วย สมาชิกอาเซียนประเทศที่ว่านี้ เขามีการเก็บภาษีสรรพสามิตสุราสูงที่สุดแห่งหนึ่งในเอเชียอยู่แล้วก็ว่าได้ อีกทั้งยังมีผู้ดื่มสุราในประเทศเพียงแค่11%ของประชากรทั้งหมด แต่อย่างไรก็ตาม กระทรวงสาธารณสุขของประเทศ ก็ยังคงพยายามออกมาตรการเพื่อลดและยับยั้งการดื่มสุรา รัฐบาลจึงกำลังจะเรียกเก็บภาษีเครื่องดื่มแอลกอฮอล์เพิ่มสูงขึ้นอีก อีกทั้งยังมีการเพิ่มเกณฑ์อายุขั้นต่ำของบุคคลที่ดื่มสุราได้ ตามกฎหมายจากปัจจุบันอยู่ที่ 18 ปี เพิ่มขึ้นเป็น 21 ปี เฉลยเลยละกันค่ะ ประเทศที่ว่านี้ก็คือมาเลเซียนั่นเอง